อันนี้เอ้ยนี่เอิ้นว่าอะไรครับเอิ้นเป้าวะเนี่ยเอิ้นว่า
เป่าอีกครับรอพักพักแล้วก็เป่าอีกครับ
โอ้
อะไรก็พอแล้วครับ
ครับได้สิบสองท่อนแล้วนะครับเดี๋ยวท่อนที่สิบสามกำลังเกี่ยวลงพี่น้อง ครับท่อนหนึ่งนี่เมื่อกี้ผมบอกไปสี่เมตรนะครับมันโมเมนต์ครับสี่เมตรมันเป็นท่อนหนึ่งห้าเมตรนะครับ รวมหัวเจาะ นะครับ รวมหัวเจาะนี่สองเมตรนะครับ บัดเหลืออีหลีเด้อเหลือสามเมตรครับพี่น้องเนาะเป็นท่อนละสามเมตรสิบสองท่อนนะครับสิบสองสิบสองสาม สามสิบหกนะครับสิบสองสามสามสิบหกได้สามสิบหกเมตรแล้วนะครับ นี่น้ำบอกตั้งแต่สิบห้าเมตรนะครับเมื่อกี้ผมบอกไม่นะครับว่าน้ำบอกแต่สิบห้าเมตร นะครับตอนแรกว่าบอกสิบแปด ครับ บอกแต่สิบห้าเมตร บอกตั้งแต่หาท่อนหาท่อนนะครับหาท่อนใส่เวลาว่าจะกี่นาทีนะครับ ออกแล้วนะครับ ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งแป๊บเดียวพี่น้องเนาะสามเมตรแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวครับ แต่ว่าน้ำน้ำออกหลายออกดีนะครับมันเป็นสั้นหิน สั้นหินนะครับเป็นหินแต่ว่าหินนี่อาจจะเป็นหินนี่มันหินเจาะง่ายนะครับหินเจาะง่ายหินเจาะทะลุง่าย นะครับเพราะมันหินที่เพิ่น กระแทกกระจัวไงกรุ๊บพี่น้อง <laughs> นะครับเมื่อนั้นออกยากนี่คือออกง่ายพี่น้องนี่ออกง่าย ครับแป๊บเดียวก็ได้ละท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง ครับท่อนที่สิบสามพี่น้อง